รถครับผมเห็นอยู่กับรถแบบนี้แสดงว่าวันนี้จะต้องคุยกันเรื่องรถครับผม เห็นไหมครับมีอะไรผิดปกติบ้างที่เราจะคุยกันไม่ต้องเสียเวลาครับ นี่นะครับเจ้านี่นะครับเจ้าไฟหน้าครับเหลืองมากๆนะครับถ้าเทียบกับข้างนี้นะครับรถแทบทุกคันนะครับจะมีปัญหาลักษณะแบบนี้หมดวันนี้ผมอาจารย์แซมกับศาลายาการช่างจะมาดูซิว่าเราจะแก้ปัญหาไฟเหลืองนี้แบบนี้ได้ยังไงรับประกันได้ว่าทำเองได้แน่นอนครับแก้กันเลย ปัญหาไฟเหลืองเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะครับรถที่ออกมาจากโรงงานแล้วเนี่ยนะครับจะไฟทุกดวงเนี่ยนะครับพลาสติกจะถูกเคลือบด้วยสารป้องกันแสง UV นะครับใช้ไปนานๆเนี่ยก็เสื่อมไปทีนี้พอเสื่อมเสร็จปุ๊บก็ทำให้ตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากแสง UV จากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับมันก็จะเหลืองไปเรื่อยๆเหลืองไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันส่งผลต่อทัศนวิสัยของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนนะครับซึ่ง อย่างที่บอกเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการขับรถในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นต้องดูแลนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีนะครับที่จะแก้ปัญหานะครับไฟเหลืองก็คือขัดนี่แหละนะครับทำไงถึงจะขัดแล้วทำให้หายเหลืองนะครับหลักการเนี่ยง่ายๆมากๆเลยก็คือเราจะหาทางทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อขัดเอาผิวหน้าที่เหลืองเนี่ยออกไปและวิธีการง่ายที่สุดที่มักจะใช้กันแล้วก็มีคนแนะนำกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับก็คือการใช้ยาสีฟันใช้งานได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วอันเนี้ยผ่านการขัดด้วยยาสีฟันมาแล้วนะครับทีนี้ยาสีฟันมันกำจัดคราบในระดับพื้นผิวเฉยๆนะครับมันไม่ได้ลึกพอกรณีที่เจอปัญหาแบบนี้ที่เหลืองหนักๆมากๆเนี่ยนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้กระดาษทรายขัดนะครับก็จะมีสเต็ปขั้นตอนพอสมควรหลักการก็เหมือนกันนะครับก็คือเราจะลอกผิวหน้านี้ออกนะครับแล้วก็ขัดให้มันเรียบนะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนของมันเอาแหละวันนี้เราอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะขัดตามแบบฉบับของ DIY ของเรานะครับไปขัดกันเลยครับออกแรงกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดนะครับก็คือความแตกต่างระหว่างโคมไฟตรงที่ไม่โดน UV เนี่ยนะครับจะใสนะครับไอ้ฝั่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะเหลืองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ติดเทปเสร็จแล้วนะครับก็ป้องกันที่จะขัดเลยนะครับผมก็จะฉีดน้ำลงไปสักหน่อยหนึ่ง เริ่มด้วยกระดาษทรายเบอร์500นะครับพอขัดรอบแรกก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าไอ้คราบสีเหลืองนั้นมันออกมา โดยปกติผมจะขัดจนเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ขัดออกมาเนี่ยมันไม่มีคราบเหลืองละทริคนิดนึงก็คือว่าเพื่อให้น้ำยามันเกาะแล้วมันไม่ย้อยไม่เยิ้มเนี่ยนะครับก็มักจะจบด้วยการลูบกระดาษทรายไปในทางเดียวกันนะครับตอนขัดก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนเบอร์นะครับก็เพราะว่าตอนที่เราขัดด้วยเบอร์หยาบเนี่ยนะครับเนื้อที่เราขัดไปแล้วความขรุขระจะสูงนะครับเราก็จะใช้เบอร์ที่ละเอียดขึ้นนะครับเบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 เนี่ยเข้าไปลบความคมต่างๆเหล่านั้นนะจนสุดท้ายเบอร์ 2,000 เนี่ยไอ้รอยที่เกิดขึ้นบนหน้าเลนเนี่ยจะเหมือนขนแมวฮะเล็กมากๆนะครับแล้วเราก็จะทำให้เราสามารถลบรอยนั้นด้วยน้ำยาขัดประเภทอื่นได้นะครับก็เลยต้องเป็นลำดับขั้นไป เราใช้เบอร์หยาบเลยไม่ได้บางทีไอ้ความเหลืองเนี่ยมันอยู่ลึกนะครับแล้วกว่าจะขัดถ้าใช้กระดาษทรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยใช้เวลาขัดนานนะครับแล้วกว่าจะเอาเคลียร์คราบเหลืองออกไปได้นะครับก็จะใช้เวลา อันนี้คือน้ำยาขัดนะครับเหมือนก็เป็นน้ำยาขัดสีรถปกติเนี่ยแหละครับแล้วก็ส่วนใหญ่จริงๆน้ำยาขัดสีรถปกติมีอยู่2ลักษณะที่เวลาไปเลือกซื้อกันจะมีสิ่งที่เรียกว่า polish นะครับกับ compound นะครับตัวที่ใช้ขัดไอตัวผิวหน้าเบอร์ 2,000 ให้ออกนะต้องเป็นแบบ compound นะครับก็ซื้อได้มันเหมือนกระดาษทรายแบบเปียกอะฮะนะครับขัดไปแล้วมันจะเอาหน้าที่มันไม่เรียบเนี่ยออก ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกรณีไฟเหลืองเนี่ยนะครับตอนนี้ไปที่ไหนก็เจอตลอดนะครับแล้วผมก็แอบสงสัยตลอดเลยว่าทำเหอะนะครับก่อนที่ท่านจะต้องเสียสตางค์เปลี่ยนโคมไฟทั้งดวงนะครับซึ่งราคาสูงมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้มาแนะนำทิปส์ทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้ท่านสามารถทำได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับพบกับผมใหม่นะครับอาจารย์แซมกับศาลายาการช่างนะครับเรายังมีปัญหาในบ้านอีกเยอะที่ท่านสามารถ ซ่อมได้ด้วยตัวเองครับ